นี่คือหนึ่งในยานพาหนะที่เร็วที่สุดในโลกมีชื่อเรียกว่า Bloodhound LSR คือยานพาหนะที่ถูกพัฒนาเพื่อทำลายขีดจำกัดความเร็วบนพื้นโลก โดยบริษัท Grafton LSR จากอังกฤษในปี สองพันสิบเก้า Bloodhound LSR สร้างประวัติศาสตร์ ด้วยการทำความเร็วสูงสุด หนึ่งพันสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน ห้าสิบ วินาที ระหว่างการทดสอบที่ทะเลทราย Hakskeen Pan ในประเทศแอฟริกาใต้ รถคันนี้มีความยาว สิบสองจุดแปด เมตร และน้ำหนักรวม หกจุดสี่ ตัน โครงสร้างผสมผสานเทคโนโลยีจากรถยนต์และเครื่องบิน ด้านหน้าใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และโครงสร้างโมโนคอกส่วนท้ายเป็นโครงโลหะคล้ายกับเครื่องบิน ดีไซน์เน้นความเพรียวเพื่อลดแรงต้านอากาศมีครีบขนาดใหญ่ด้านหลัง และจมูกแหลมคล้ายจรวดล้อหน้าถูกซ่อนในตัวถังส่วนล้อหลังมองเห็นได้จากภายนอก ระบบขับเคลื่อนใช้ทั้งเครื่องยนต์ไอพ่นโรลส์รอยซ์ อี เจ สองร้อย และเครื่องยนต์จรวดเสริมพลัง จากัว F-Type R ใช้ปั๊มส่งเชื้อเพลิงจรวดด้วยแรงดันสูงได้อย่างต่อเนื่อง มอบกำลังขับเคลื่อนรวมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน แรงม้า Bloodhound LSR เป็นความพยายามสำคัญในการบันทึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของการทดสอบความเร็วบนพื้นโลก